ของมิ้นคือแบบจากดำๆเป็นผดคือมันหายเลยทุกคน แล้วหน้าของมิ้นใสขึ้น นี่คือความใสจากสบู่หน้าเงานะคะ คนที่บอกว่าแม่ค้าเนี่ยเป็นคนที่หน้าดีอยู่แล้ว เป็นคนที่ขาวอยู่แล้วก็ใช่สิ คุณเป็นคนที่ขาวอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่หน้าใสอยู่แล้ว คุณก็มาหลอกขายนะคือไม่จริง ไม่จริงนะคะ เพราะว่าดูจากแขนได้เลยเห็นไหมคะ นี่จากแขนแขนกับหน้านี่คนละสีเลยทุกคนนะ อันนี้ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารประหลอด ไม่มีโซดาไฟนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยในการใช้สบู่ตัวนี้ไม่ทำให้หน้าบาง เลิกใช้ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ พูดจริง สดจริง แล้วก็หน้าก็สดกล้องก็สดโอเคไหมคะ แล้วตอนนี้คือหน้าสดด้วยนะคะ ให้ดูเลยฟอกฟอกฟอกไปเลยทุกคนให้เกิดฟองเยอะๆเลยนะคะ จริงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วชโลมไปบนหน้ามันจะค่อยๆใช้ไปทีละข้างแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราจะเน้นจุดเลยว่าเราอยากได้จุดไหนจุดใช้ซ้ายขวาหน้าคางหรือว่าจมูกตรงไหนที่เป็นสิวเยอะอย่างสมมติว่าตอนนี้ใช่ไหมคะทุกคนมันจะเป็นสิวใต้คางมันจะเน้นตรงคางเลยนะคะ แบบนี้สำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆหรือว่าเป็นสิวเซียนเยอะๆนะคะ หรือว่ารูขุมขนตรงนี้มันกว้างมิ้นจะเน้นมากเลยนะ ตอนแรกที่มิ้นใช้นะคะมิ้นจะเน้นมากๆเลยนะคะทุกคนคนที่หน้าดำเลยเนี่ย1-5 นาทีต้องมีนะคะ คนที่แค่ต้องการแค่ความใสเฉยๆไม่เป็นไรค่ะฟอกเสร็จปุ๊บล้างออกได้เลยอันนี้ก็ได้ตัวมิ้นเองเนี่ยใช้มา 8-9 เดือนแล้วนะจ๊ะจะไม่เห็นผลก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะ นะเดี๋ยวเราจะเช็ดหน้าให้ดูนะคะ ดูนะคะ นี่คือหลังการฟอกทุกคนมินจะให้ดูนะคะ และนี่คือหน้าสดของเราก่อนที่แม่ค้าจะมาเป็นแม่ค้าก็เป็นคนที่ใช้มาก่อน เป็นคนที่ทดลองใช้มาก่อน ซึ่งเป็นคนที่หน้าไม่ดีก่อนหน้าที่จะมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้ามินก็เคยพังมาก่อนนะคะทุกคนดู ว่าเราใช้เองเห็นผลเองกล้าพูดเองนะคะ ว่าเนี่ยแหละฉันใช้จริงนะคะ และช่วยให้ผิวแข็งแรงสามารถโดนแดดได้ไม่ต้องกลัวแดด